เล่นเว็บเดทออนไลน์แล้วแต่ไม่มีคนทักเลยนะคะ จะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ ปัญหานี้นะทุกคนจะเกิดขึ้นกับสาวๆนะคะ มือใหม่ที่เพิ่งเข้าไปเล่นในเว็บเดทออนไลน์นั่นเองนะคะ เพราะว่านะคะเวลาที่เราเข้าไปเล่นในเว็บเดทออนไลน์แล้วนะทุกคนแล้วเรารู้สึกว่านะคะอ่าทำไมฝอไม่ทักเลย หรือว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าโปรไฟล์เราไม่โอเคหรือเปล่านะทุกคนหนึ่งเลยนะทุกคนที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะ นั่นก็คือรูปถ่ายของเรานั่นเองนะคะ รูปถ่ายค่ะทุกคนมันก็เหมือนหน้าบ้านของเรานะคะ มันก็เหมือนการที่เรานะคะจะทำยังไงก็ได้ให้รูปของเรานั้นนะคะน่าดึงดูดน่าสนใจที่สุดนะคะ รูปนั้นจะต้องเป็นรูปที่ดูแล้วสะอาดหูสะอาดตาสบายตานั่นเองนะคะ และก็จะต้องเป็นรูปนะคะที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะทุกคน friendly นั่นเองนะทุกคนไม่มีใครเนาะที่อยากจะเข้ามาคุยกับคนที่หน้าบึ้งหน้าบูดนะคะทุกคนหน้าไม่รับแขกนั่นเองนะคะอ่าแล้วรูปจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนหนึ่งแหละนะคะ background ค่ะทุกคน เวลาที่เราไปถ่ายรูปนะคะ ทุกคนลงโปรไฟล์ของเรานะคะ background ของเราห้ามรกเป็นเด็ดขาดนะคะ จะต้องเป็นบรรยากาศที่มันแบบว่าดูแล้วสะอาดหูสะอาดตานั่นเอง อาจจะเป็นผนังบ้านของเราอย่างนี้ก็ยังดีนะคะ ทุกคนอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนหรือจะเป็นมุมธรรมชาติก็ได้มีต้นไม้มีดอกไม้อะไรแบบนี้เนาะหรือให้มันแบบว่าพรีเมียมกว่านั้น หรือว่าให้มันโอเคกว่านั้น นั่นก็คือการที่เราไปถ่ายในแบบว่าสถานที่ที่มันแบบว่าอย่างเช่นร้านกาแฟนะทุกคนร้านอาหารและมันเป็นมุมสวยๆค่ะ ทุกคนเราก็ต้องลงทุนบ้างนะคะทุกคนไม่ต้องไปถ่ายที่สเตอริโอเลยนะคะ ทุกคนไปถ่ายที่แบบนี้แหละธรรมชาติก็ได้ร้านกาแฟไปจ่ายแค่ร้อยกว่าบาทอะไรแบบนี้เนาะถ้าโควิดมันเปิดแล้วนะคะ ทุกคนเนาะให้เรานั่งถ่ายรูปได้อะไรแบบนี้ก็ต้องลงทุนค่ะ ทุกคนทุกอย่างนะคะ เราจะต้องใส่ใจนะคะ และก็ต้องลงทุนมันบ้างนะคะ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะทุกคนบางทีเราอาจจะคิดว่าถ่ายรูปยังไงก็ได้เซลฟี่ก็ได้อะไรแบบนี้ แล้วก็อย่าอย่าลงรูปเซลฟี่นะทุกคน ถ้าเราลงรูปเซลฟี่นะคะมันก็จะได้แต่หน้าเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นการถ่ายรูปลงโปรไฟล์เล่นเว็บเดทนะคะ ให้ปังนะคะทุกคนแล้วก็ได้เจอคนที่ใช่เร็วๆ นั่นจะต้องเป็นรูปนะคะทุกคนที่เห็นสัดส่วนเราบ้างนะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ให้เห็นครึ่งตัวค่ะทุกคนแล้วก็จะต้องเห็นมือไม้นะคะ แบบว่าต้ององค์ประกอบต้องครบนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าแขนหาย หูหาย หัวหายอะไรแบบนี้มันก็ไม่น่าดูนะคะ นั่นแหละให้เรานึกภาพดูค่ะทุกคนว่าเวลาที่เรานะคะอยากจะได้อะไรนะคะ เราจะต้องเลือกโลโก้ที่มันดีหรือเปล่า เหมือนเราไปซื้อของในเซเว่นนะคะ ถ้า อ่าโลโก้มันหลุดลุ่ยแล้วทุกคนแบบว่ามันไม่โอเคนะคะ เราจะเลือกไหมนะคะ ดังนั้นการที่เราเล่นเว็บเดทออนไลน์เหมือนกันนะคะ ถ้ารูปเรามันมีตำหนิหรือว่ารูปเรามันไม่โอเค มันไม่น่าดึงดูด คนก็ไม่อยากจะกดเข้ามาดูหรือพูดง่ายๆเลย เวลาที่เราไปซื้อของใน Lazada ใน Shopee อะไรแบบนี้ เราก็จะเลือกรูปภาพที่มันดีใช่ไหมรูปไหนที่มันสะดุดตานะคะ สวยงามนะคะ เราก็อยากจะกดเข้าไปดูใช่ไหมแต่ถ้ารูปนั้นมันธรรมดามันไม่ค่อยมีอะไรน่าดึงดูด เราก็ไม่อยากจะกดเข้าไปดูถูกไหมการเล่นเว็บเดทออนไลน์ก็เช่นกันค่ะทุกคนรูปถ่ายเราจะต้องเป็นรูปที่สื่อสารอะไรได้บ้าง อย่างเช่น เราออกกำลังกายเราเป็นคนรักสุนัขหรือว่าเราเป็นคนแบบไหนให้มันเล่าเรื่องไลฟ์สไตล์ของเราได้บ้าง แล้วก็นั่นแหละเหมือนที่โค้ชบอกให้เป็นรูปที่น่าดึงดูดน่าสนใจและก็สะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนถ่ายในมุมที่สวยงาม และก็การแต่งหน้าแต่งตัวของเราก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ก็ต้องเนาะ ลงทุนสักวันหนึ่งค่ะ ทุกคนไปแต่งหน้าแต่งตาซะนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ่ายรูปลงโปรไฟล์นะคะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเร็วนะคะ ใครๆก็ชอบอะไรที่สวยๆงามๆนะทุกคนเราก็ยังชอบเลย ดังนั้นก็ไปปรับปรุงเรื่องโปรไฟล์รูปถ่ายของตัวเองนะคะ ทุกคนอันดับแรกเลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันต่อในคลิปถัดๆไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วย และก็ถ้าใครนะทุกคนอยากจะให้โค้ชนะคะ ดูแลในส่วนของโปรไฟล์รูปถ่ายและก็สมัครเว็บเดทให้ก็อย่าลืม inbox มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ